โอเคนะผมนี่คือมหาสมุทรแอตแลนติกของเรานั่นเองนะผม <laughs> ทะเลทราย <laughs> นี่เหรอมหาสมุทร เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะผมวันนี้อยู่กับเช่นเดิมนะผมวันนี้ผมก็จะมาลองทำการใส่ ซีชื่อมหาสมุทรทั้งโลกนี้นะผมซึ่งมี 4 อย่างใหญ่ๆนะครับผมก็เป็นมหาสมุทรนะผมเป็นมหาสมุทรแรกคือ มหาสมุทรแปซิฟิกนั่นเองนะผม Pacific Ocean นะผมแล้วก็ตามด้วย Indian Ocean นะผมซึ่งเป็นมหาสมุทรอินเดียนะผมซึ่งจะ อยู่ล่างประเทศอินเดียหรือศรีลังกาหรือมาลดีฟนั่นเองนะผมประมาณนั้นนะผมแล้วต่อไปครับก็เป็นมหาสมุทรแอตแลนติกนั่นเองนะผมซึ่งแอตแลนติกนี้อยู่ระหว่าง ทวีป ยุโรปแอฟริกานะครับยุโรปอะด้านบนนะผมแล้วก็ตามด้วยแอฟริกาแล้วก็ตามด้วย พูดง่ายๆคืออยู่ระหว่างทวีปยุโรปแล้วก็อยู่ทวีประหว่างอเมริกาเหนือนะผม ซึ่งมันจะตรงข้ามกันนะผมทวีปอเมริกาเหนือก็ตรงข้ามกับทวีปยุโรปนะผม ส่วนทวีปอเมริกาใต้ก็ตรงข้ามกับทวีปแอฟริกานะผมก็ประมาณนั้นนะผมประมาณเส้นศูนย์สูตรนะผม ก็ ต่อไปนะครับก็จะเป็น Arctic Ocean นะผมซึ่งจะเป็นมหาสมุทรที่อยู่ด้านบนสุดของ โลกเลยนะผมก็คือ Arctic Ocean นั่นเองนะครับผมซึ่งมหาสมุทรที่ใหญ่ที่สุดก็คือแปซิฟิกนั่นเองนะผมใครๆก็น่าจะรู้นะผมโอเคผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละนะอย่าไปคิดอะไรมากอย่าไปซีเรียสอะไรมากนะผม เราก็ทำการ create new ไปเลยดีกว่านะผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะผมตามด้วย generate random นะผม แล้วก็ตามด้วยเขียน seed เหมือนเดิมนะผม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงผมเปลี่ยนแปลงก็คือเราปรับเป็นครีเอทีฟนะผมแล้วก็ตามด้วยเปิด chest นะผมปิดก็เปิดแล้วผม ทำการใส่ seed ไปผมเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่า resource pack ผมใส่ยัง เนี่ยครับผมใส่ต้องทำการใส่ Halo ผมชอบ resource pack นี้มากเลยนะผม ใส่ seed ไปผม อย่างแรกนะครับเราทำการใส่แปซิฟิกไปเลยเลยผม แปซิฟิก นี่ครับผมแล้วก็ตามด้วย Ocean นะผม แปซิฟิกเนี่ยตัว P ตัวใหญ่นะผมแล้วก็ตามด้วยมหาสมุทรนะผม Ocean ก็ O ตัวใหญ่นะผม ครับเมื่อปรับเป็นครีเอทีฟเรียบร้อยผมกด P ไว้ผม แล้วผม เมื่อเราเกิดมาแล้วเราก็มาดูกันนะผมว่าในมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ย มันจะมีอะไรบ้างนะผมก็จะมี ความจริงต้องเป็นมหาสมุทรหมดนะผม มันก็อาจจะไม่ตรงอะไรขนาดนั้นนะผม ไม่ใช่แบบเกิดมาปุ๊บอยู่ตรงมหาสมุทรเลยก็ไม่ใช่นะผม โอเคครับก็ประมาณนี้แหละนะครับผม โอเคก็ผมจะทำการไม่รีวิวอะไรมากนะผมสำหรับซีนนี้นะผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะผมแล้วก็มีทะเลสาบตรงนี้อีกนิดนึงนะผม โอเคครับเราไปดูอันต่อไปดีกว่านะเราทำการใส่ไปด้วยผม Indian Ocean ผมมันจะเขียนอย่างนี้นะผม Indian Ocean เท่าที่ผมเห็นมานะผม โอเคครับเราทำการ play แล้วผม เรียบร้อยเอาแล้วผมก็มาถึงที่มหาสมุทรอินเดียแล้วนะผมซึ่ง ก็ไม่ได้เกิดตรงแบบพวกเกาะอะไรประมาณนี้นะผม คือเวลาเกิดแล้วมันเกิดแค่พื้นดินนะผมมันคงไม่มีโอกาสที่จะมาเกิดบนทะเลนะผม ผมไม่รู้ว่ามันมีโอกาสหรือเปล่านะ มันน่าจะมีแหละแต่คือผมไม่เคย ได้นะต้องเข้าใจนะผม โอเคครับผมก็ มาดูกันต่อดีกว่านะผม ก็จะมีซีดบ้าๆบอๆนี้นะผมเป็นเกาะนะผมเล็กๆน้อยๆนะผม โอเคครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเกาะนะ โอเคนะผมก็ นี่คือมหาสมุทรอินเดียนะผม โอเคก็ ก่อนที่จะไปดูมหาสมุทรต่อไปนะผมก็อย่าลืมครับผมกระทืบไลค์นะผม ก็ถ้ามีเสียงแทรกซ้อนอะไรต้องขออภัยจริงๆนะผม ขออภัยเป็นอย่างยิ่งเลยนะผม ครับก็ มาดูซีต่อไปกันดีกว่านะผม คือขี้เกียจรีวิวเยอะแล้วนะผมก็มาลองดูเองนะผมไม่อยาก spoil มากนะผมนี่ผมก็จะมาลองดูเฉยๆครับก็คืออยากจะรู้ว่ามันจะเกิดแบบตรงมหาสมุทรเป๊ะๆเลยหรือเปล่านะผมแบบเป็นเกาะเล็กๆน้อยๆไม่ได้ใหญ่ประมาณนี้ผมแต่อันนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะผม โอเคก็ไปดูต่อไปดีกว่านะผม เย่ โอเคนะผมมหาสมุทรต่อไปก็จะเป็นมหาสมุทรแอตแลนติกนี่เองนะผมเราทำการใส่แบบ แอตแลนติกนะผม เอ้ยลืมตัว L ครับผม แอตแลนติกโอเคครับเราทำการ แอตแลนติกเรียบร้อยทำตามด้วย Ocean นะผม กด P ครับผมเริ่มครับ โอเคนะผมนี่คือมหาสมุทรแอตแลนติกของเรานั่นเองนะผม <laughs> ทะเลทราย <laughs> นี่เหรอมหาสมุทรคืออันที่ผ่านมามันเป็นออกแนวมหาสมุทรหมดเลยนะผมแต่คือแอตแลนติกนะผม มันไม่ใช่ออกแนว มหาสมุทรเลยนะผมดูดิมันเกิดตรงทะเลทราย ควรจะเป็นอียิปต์หรือไม่ก็ตูนิเซียอะไรประมาณนั้นนะผมโอเค โอ้ เฮ้ยโอ้โหหลุมอุกกาบาต ตรงนี้อุกกาบาตมันหล่นเยอะว่ะเฮ้ย นี่แม่ง โคตรออกแนวแอฟริกาครับผม น่าจะไปตรงกับแอฟริกานะผมเรายังไม่ได้ลองผมก็ ไว้โอกาสหน้าแล้วกันเนาะ ผมไม่รู้จะลงว่านะโอเค กว่าจะลงคลิปหนึ่งได้ก็นานเหมือนกันนะผม เป็นอุกกาบาตนะผมมันเป็นอะไรที่แปลกจริงครับผมอุกกาบาตตกทะเลทรายโอเคเราไปดูคลิปต่อ ซีดดิ ซีดต่อไปอันนี้คือไม่ได้ปนนะผม อันที่ผ่านมาก็ออกแนวเป็นมหาสมุทรนะผม คืออันเมื่อกี้เนี่ยอันที่สองนะผมไอ้เจ้า มหาสมุทรอินเดีย Ocean เนี่ยมันออกแนว เขาเรียกว่าไงดีออกแนวนี่นะผมมหาสมุทรนะแต่แปซิฟิกก็ออกแนวดีนะผม ออกจะเป็นมหาสมุทรแต่มันก็ไม่ได้เชิงอะไรขนาดนะผมมีเกาะใหญ่อยู่นะผมเกาะแบบใหญ่ๆไม่ได้ขนาดนั้นนะเข้าใจปะโอเคครับเราไปดูซีต่อไปกันดีกว่าครับผมเย่ เอาก็ โอเคนะผมอันต่อไปก็เหลืออันสุดท้ายแล้วผมซึ่งจะเป็นอะไรไม่ได้นอกจากมหาสมุทรอาร์กติกนั่นเองนะผมเย่ Arctic Ocean นะผมใส่ไปครับกด play ครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลากดปลัง โอเคนะผมเมื่อเราเกิดมาแล้วก็จะอยู่ตรงหน้าดอกไม้นั่นเองนะผมซึ่งจะเป็นดอกไม้สีชมพูนั่นเองนะผมไม่ใช่สีม่วงหรือสีอะไรเลยนะผม เรามาดูครับผมอันนี้คือมหาสมุทรนะผม ทะเลชัดๆเลยนะโอเค ก็จะมีน้ำเน่าโอ้โหนี่มหาสมุทรเหมือนกันเนี่ย โอ้โหทะเลสาบเยอะมากนี้ตรงนี้ก็จะใหญ่ๆนะผมทะเลสาบนี้ครับผม โอเคผมอยากเห็นทะเลสาบที่มันออกแนวเป็นทะเลสาบในที่มันอยู่ในโลกนี้จริงๆครับผมอยากเห็นจริงๆแต่ก็ไม่สามารถหาเจอได้นะผม มันไม่ออกแนวเป็นอย่างนั้นนะผม โอ้โหตรงนี้ทะเลแม่ง ไม่ใช่ทะเลดิเป็นน้ำที่แบบ ออกขุ่นๆใสๆประมาณนั้นนะผมแค่ก็คลิปนี้มีแค่นี้แล้วกันนะผมสำหรับใครชอบก็ฝากไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะผมเป็นว่าซีที่เหมือนกับ ออกแนวมหาสมุทรมากที่สุดนะผมคือมหาสมุทร Indian Ocean นั่นเองนะผม ถ้าผมพูดผิดอะไรต้องขออภัยจริงนะผมคือลิ้นพันบ่อยมากนะ แบบประมาณว่าแบบ คือผมกินแบบพวกกินน้ำมาไงแล้วมันดูลิ้นมันพันเงี้ยไม่รู้อะ มันแล้วแต่คนเป็นเปล่าวะหรือไม่ก็เป็นตามธรรมชาติของผมนะผมโอเคก็จะมีทุ่งทานตะวันนะผม ตัวนี้ก็จะออกแนวเหมือนเราอยู่ เรียกว่าไงดี เหมือนเราอยู่ประมาณแบบ เนเธอร์แลนด์นะผมเนเธอร์แลนด์ประมาณนั้นนะ โอเค ครับก็คลิปนี้มีแค่นี้แล้วกันนะผมฝากใครที่ชอบนะผมก็ฝากไลค์และกด Subscribe ด้วยนะผมคือขออภัยจริงนะผมที่ผมลิ้นพันไปหน่อยนะผม ครับถ้าใครชอบฝากไลค์และกด Subscribe ด้วยผม
และอย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ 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 เนี่ย ตรงนี้ กด กด